น้องมาในราคาแค่ 169,000 บาทนะจ๊ะ ขอค่างวดที่ 3 ใบเทานะ มาแล้วครับพี่น้องจ๋ากับน้องข้าวหลามตัดนะจ๊ะ นี่คือ Isuzu D-Max นะจ๊ะ น้องเป็นปี 09 นะ ขอค่างวดที่ 3 ใบเทาพี่น้องจ๋า จัดไป ไฟโคมหน้าเดิมโปรเจคเตอร์นะจ๊ะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ แม็กแต่งซิ่งใหญ่ๆขนาดนี้ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ บันไดข้างเดิมโรงงาน สีบนเทาเดิมโรงงานนะจ๊ะ น้องเป็นรุ่น Space Cab Open Cab นะจ๊ะนะ บั้นท้ายอย่างนี้เลยอะแม็กไลเนอร์ดีใช้งานดีนะจ๊ะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่บุบใช้งานได้ปกตินะ ภายในได้ไปเลยพวงมาลัย power เดิมโรงงานนะจ๊ะ จอเปลี่ยนให้ใหม่นะบลูทูธ Wi-Fi เชื่อมต่อได้นะจ๊ะแอร์แบ็กคู่แอร์ออโต้เกียร์ธรรมดาเบาะพรม กระจกปรับไฟฟ้าให้ 2 บานรอบคัน เบรก ABS นะจ๊ะ บอกเลย คิดจะออกรถต้องมาที่แสงอรุณนะจ๊ะ น้องมาในราคาแค่ 169,000 บาทนะจ๊ะ ขอค่างวดที่ 3 ใบเทานะ ออกรถแค่ 7 บาท คิดจะออกรถต้องมาที่แสงอรุณออโต้คาร์นะจ๊ะ